ใครที่กำลังมองหาร้านขายดีเกม อาร์ วี Free Fire คุ้มถูกถูกวันนี้นะผมมีร้านดีๆมาแนะนำครับผมร้านนี้เลยร้าน DGAME บริการขายดีเกมครับร้านเขาเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับมีดีเกมให้เลือกเพียบครับผมส่วนใครที่อยากจะขายดีเกมนะครับทางเพจยังรับซื้อด้วยนะครับพร้อมจบในราคาสวยๆนะครับและทางเพจนะครับยังรับกลาง ไอ ดี เกมด้วยนะครับและยังรับแก้เฟซทุกรูปแบบด้วยนะครับบริหารงานโดยแอดมินเต้ขั้นเทพนะครับและที่สำคัญครับเพจ DGAME ไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมใครที่สนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็สามารถทักไปสอบถามได้เลยนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะดูสตรีมอุ้มเมอร์แบบสดๆ สามารถตามมาได้ที่แฟนเพจ เฟสบุ๊ค อุ้มเมอร์สตรีมทุกวันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ หรือว่า ห้าโมงครึ่งนั่นเองนะครับทุกคนครับ และยังมีกิจกรรมนะครับรับเพื่อนทุกสิ้นเดือนนะครับสำหรับแฟนตัวยงด้วยนะครับ มาดูบ่อยๆก็จะได้ยศนะครับ แล้วก็รับเพื่อนในเกมไปนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะรออยู่ที่เฟซนะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาทำคอนเทนต์นะครับเล่นปืนในกล่องเหลืองเท่านั้นนะครับถ้าไม่ใช่ปืนในกล่องเหลืองนะครับห้ามเล่นเด็ดขาดนะครับมาดูที่ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับทุกคนครับโอเคครับผมลุยกันเลยอะผมก็จะโดดที่สนามแข่งนะครับเพราะว่ามันมีกล่องเหลืองเยอะนั่นเองครับจะเป็นตรงสนามแข่งแล้วก็ตรงถนนนะครับแล้วก็ตรงบนเขานะครับทุกคนมันมีอยู่สามที่ครับมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะอันดับแรกคือต้องหากล่องเหลืองครับถ้าเราลงในเมืองนะครับเราจะไม่สามารถเก็บปืนได้ครับเราจะเก็บได้แค่กระสุนกับยาเท่านั้นมันเป็นคอนเทนต์ของต่างประเทศครับทุกคนครับผมก็เลยจะหยิบมาเล่นดูนะครับโคตรน่าตื่นเต้นอ่ะทุกคนลุยกันเลยครับ เฮ้ยไม่มีกล่องเหลืองจริงปะเนี่ย เฮ้ยเกินไป เฮ้ยจริงอ่ะทุกคนไม่มีกล่องเหลืองเอาชิบหายแล้วไปแล้วเด้อ ใครจะอยู่ก็อยู่ไม่มีจริงอ่ะทุกคนแย่จัดนะฮะ ดูตรงถนนก่อนครับเฮ้ยไม่มี ถนนก็ไม่มีทุกคน ชิบหายแล้วครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งก่อนนะครับทุกคนครับเราต้องขี่รถไปแล้วอ่ะ เราต้องหาปืนก่อนนะครับยาค่อยว่ากันทีหลังนะ โอเคครับอุ้ยมีกล่องเหลืองครับสวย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 ได้มาหนึ่งกล่องอะใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็กดไลค์นะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับผมเยอะๆไปเลยอุ้ยได้กอซ่าทุกคน ปืนดีมีคุณภาพนะครับปืนนี้ครับกับเจ้าตัวพาราฟิลนะครับผม อุ้ยเจอกล่องเหลืองอีกกล่องนะครับทุกคนครับที่ลงสี่ครับ ขอปืนชาร์จมีปะโอ้โหไม่มีครับมีแต่เกาะครับก็ถือว่าได้อยู่ครับ เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มยาก่อนนะครับรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยเราจะเจอเป็น clan S ด้วยนะครับทุกคนครับ clan S ก็คือ clan ของพี่ไปไอซีแม็กนั่นเองครับ ไม่รู้ว่า clan จริงหรือเปล่านะเพราะว่าผมส่องในหน้าล็อบบี้แล้วนะแต่งตัวโคตรตึงอ่ะทุกคนแต่ต้องรอดูชื่อนี่ไงเขาฆ่าอะไรนะครับมาหนึ่งคิวนะ แต่ถ้าเป็น clan S จริงเขาต้องฆ่ารัวๆนะครับเดี๋ยวต้องรอดูเรื่อยๆทุกคนโอเคนะครับ ห้ามเก็บปืนนะครับห้ามเก็บปืนในขานะครับเราจะเก็บปืนได้แค่ในกล่องเหลืองเท่านั้นนะครับผมส่วนของที่เราแลกเนี่ยเราก็จะสามารถแลกได้ไอวอลนะครับห้ามแลกปืนนะครับประมาณนั้นเลยนะเฮ้ยเฮ้ยทุกคนผมคิดว่าเราเจอ clan S จริงว่ะทุกคน น่าจะจริงนะครับตรงนี้ เพราะว่าฆ่ารัวๆแล้วนะโอ้ยรถติดเนาะโอ้โหรถสปอร์ตโคตรช้าทุกคนดูดิ เกินไปหรือเปล่าโอ้โหแย่จัดเลยนะฮะ สปอร์ตช้าแบบนี้คือไม่ไหว <laughs> สปอร์ตคือโคตรช้าครับเวลาขึ้นเนินครับดูกล่องด้านล่างครับมีหรือเปล่าฮะ หุ้ยเซียงคูดใช่ป่าวะ ใช่แน่เลยนะครับค่ารัวๆฮะกล่องด้านล่างก็ไม่มีครับตรงนี้ฮะ เหมือนเราจะเจอ clan S จริงๆนะครับทุกคนครับ อุ้ยมีตัวครับทุกคนครับกระโดดเข้าบ้านไปแล้วครับตรงนี้จ้าเอ๋เพื่อนเอาปะล่ะเอาปะล่ะ อ้าวปิดได้วะเฉย <laughs> กลัวกลัวกลัว คนนี้กลัวเราครับทุกคนครับมาดิมาดิ มาดิเพื่อนมาดิ อ้าวจ้าเอ๋ โผล่โผล่โผล่ผมมันเฮ้ยสเปซสเปซหรอสเปซหรอเรามีไอ้บออุ้ยด้านหน้ามี อ้าว มีตัวมาแจมกับเราเฉยครับตรงนี้ครับเหมือนจะเป็นแม่นางเฉิงตู่ด้วยนะครับทุกคนครับสวัสดีครับแม่สาวน้อยอุ้ยโดนหัวไปเรียบร้อย อุ้ยรู้สึกว่าเราจะเจอแคนเอจริงๆเนี่ยเพราะว่าผมดูเนี่ยเขาฆ่ารัวๆเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมมาหากล่องแถวนี้ก่อนนะครับมันต้องมีอ่ะแถวๆเนี้ยนี่ไงของที่ผมเคยทำบั๊กครับผมรู้ทุกจุดอ่ะบอกเลย จะไม่รู้ได้ไงล่ะเปิดมาร์คมันก็ขึ้นแล้วนะครับทุกคนไปเปิดดูครับมีปืนอะไรบ้าง พรึบอุ้ยลูกซองสวย ในซองควงนะครับทุกคนครับถือว่าดีครับถือว่าแจ่มเลยฮะ รู้สึกว่าแคนเอสเนี่ยเขาจะไล่ฆ่ายับยับเลยนะครับกับแคนเอ็นอาร์นะผมเห็นสองชื่อคนนี้อ่ะขึ้นบ่อยมากนะครับทุกคน อันตรายเกิน อย่าใจร้ายกับเรานะเพื่อนเดี๋ยวบอกเลยนะครับเดี๋ยวท้ายเกมเนี่ยผมจัดการเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอผมต่อให้จะตึงแค่ไหนนะครับก็ผมไม่อยู่นะครับเพราะว่าผมตึงกว่านะครับทุกคน นี่ไงครับทุกคนครับแคนเอสครับฆ่ารัวๆเลยอ่ะทุกคนดูดิ ทั้ง เอ เค มังกรฟ้าเลเวลเจ็ดนะครับกับเจ้าตัว เอ็ม พี นะครับไม่รู้ว่าแคนจริงหรือเปล่านะแต่ผมว่าอาจจะแคนจริงอ่ะเพราะว่าผมเล่นในตัวรองนะครับรู้สึกว่าเขาจะมั่นใจในตัวเองมากเลยนะครับในการกล้าเล่นนะถ้าเป็น rank Grand เนี่ยคือเขาเล่นโซโล่ใช่ปะถ้าเจอเกมไม่ตึงเนี่ยเขาวิ่งเลยนะครับทุกคนครับคือเขาเล่นโหดอ่ะคือเขาก็วิ่งเลยนะฮะแล้วก็จะยิงตบพวกเราเว้ยแต่ไม่เป็นไรครับซึ่งผมเนี่ยเป็น heroic ปลอมตัวนะครับก็ราชาโซโล่ครับทุกคนครับแต่ก็น่าจะไหวงะแต่เมื่อกี้มีตัวในโรงงานนะครับ ด้านหน้านะครับนี่ไงวิ่งไปแล้ว ใช่แคนเอสเปล่าวะเนี่ยเริ่มเสียวแล้วแต่งตัวเหมือนท็อปบอร์ดเลยนะฮะเดี๋ยววิ่งชาร์จเลยแล้วกันครับทุกคนครับไม่ต้องกลัวครับบอกเลยว่าอูเมอร์อยู่แน่นอนนะเหมือนจะหายจริงนะครับตรงนี้ฮะ เฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว ตรงไหนวะ เหมือนจะอยู่เอ่อด้านนอกแน่เลยครับ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ตรงห้องน้ำครับเห็นแล้วเห็นแล้ว จะเก็บยาว่ะยาไม่มีนะครับไม่ใช่อะไร ขอยาได้เปล่าวะเพื่อนขอยาหน่อยนะเออ ขอยาก่อนขอยาก่อนสวยสวยสวยเฮ้ยนี่ไงด้านหน้าผมผมเห็นแล้วมาดิ มาดิเอาระเบิดแฟลชไปกินไหมเพื่อน ไอสแวร์เป้าไปหนึ่งดอกอุ้ยไม่โดนเฮ้ยโดนห้าโดนห้าหน่วยคือน้อยแค่อุ้ยหลัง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 ผมมาไม่นะไม่น่าเฉียงตู่เออ มาดิมาดิตัวนี้อยากจะตุยปะล่ะเพื่อน เข้ามาเข้ามาตรงนี้เปิดไปสองเมตรแล้วยังไม่ตุยฮะ จุกก่อนจุกก่อนทุกคน ปรึ๊บปรึ๊บเรียบร้อยแตกไปดิ ตาระตาระนะครับเจออุ้มเมอร์ไปนะครับตุยเลยครับตรงนี้ได้มาสองคิวครับ ผมไม่แน่ใจว่ะว่าด้านบนเป็นแคนเอสหรือเปล่าเนี่ย เพราะเสียงค่อนข้างจะคุ้นเคยมากเลยครับปืน เอ เค แน่นอนครับเสียงแบบนี้ จากการสันนิษฐานครับทุกคนครับ รู้สึกว่าตัวเมื่อกี้ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะครับทุกคนครับไม่เห็นเลยนะ อุ้ยมีตัว นี่ไงไอตัวที่ยิงผม แม่นางเฉิงตู่ซะด้วยนะครับเอ้ายืนทำอะไรเพื่อน โบ๊ะเอาเรียบร้อย เขายืนทำอะไรอ่ะ เหมือนจะแคมป์บนปล่องด้วยนะครับตัวนี้ครับเพราะว่าไม่มีของอะไรเลยอ่ะใช่ป่ะจริงด้วยครับ น่าจะเป็นตัวนี้แหละที่ยิงผมนะครับดูจากทรงแล้ว มีตัวด้านบนด้วยนะครับเพราะว่าได้ยินเสียงเดิน หรือว่าอยู่ด้านล่างวะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่ป่ะวะ เออหายนะฮะแต่ได้ยินเสียงนี่ครับน่าจะอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวผมถอยก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมได้มาสามคิวละเดี๋ยวท้ายเกมเนี่ยผมจะไปไฟกับแคนเองนะครับมาดูซิว่าจะไหวหรือเปล่าเนี่ยเออประลองกับฝีมือแกนมาสเตอร์ซะหน่อยนะครับเดี๋ยวผมไปหารถก่อนนะรถสปอร์ตเอ้ยมีตัวสวัสดีแม่นางเฉิงตู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้นี่เน็ต ping อุ้ยชิบหายแล้วครับ ผมต้องการโคโน่แล้วอ่ะ เขาเน็ต ping นะครับเพราะว่าผมกลัวเขาเนี่ยเน็ต ping แล้วยิงโดนหัวผมเว้ยไม่ใช่อะไร เดี๋ยวตุยนะครับทุกคนเนี้ย ว่าจะมาหารถสักหน่อยโอ้โห ว่าแต่รถผมจอดตรงไหนแล้วนี่ ดันเจอตัวเฉยเลยนะครับ รถผมจอดแถวไหนวะ แถวนี้ไม่ใช่หรอวะ อืมหาย หายจริงครับทุกคนนะ เออว่ะหายจริงว่ะ ไปครับเข้าวงกันดีกว่าครับอุ้ยรถสปอร์ตผมหายอ่ะใครมันขี่ไปวะเนี่ย โอ้โหโดนปล้นรถสปอร์ตอะครับคุณตำรวจ คุณตำรวจโอ้โห โอ้โห map โคตรใหญ่ครับทุกคนครับ คนเหลือสิบเอ็ดคนแล้วอ่ะทุกคนดูดิอุ้ยสิบคนแล้วอ่ะ วงขนาดนี้นะครับคนเหลือสิบคนโคตรเยอะอุ้ยไอ้วอเอ้า ผมว่าเป็นตี้แกนยิงแน่เลยว่ะตรงเนี้ยน่ะ คน solo rank Grand นะครับยิงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเขาจะยิงแล้วก็ไม่ฟาร์มของนะครับเวลา rank Grand เล่นเลย โอ้ยมีตัวด้านหน้าผมสวัสดีครับแม่นางเฉิงตู่โอ้โหอุ้ยเจ็บแล้วนะ จังหวะนี้มันต้องชาร์จแล้วอุ้ยมีคนขี่รถมาด้านหลังด้วยครับทุกคนครับ ไม่ได้กลัวนะไม่ได้กลัวนะเพื่อนนะอุ้ยแชงคูดว่ะ แชงคูดนะฮะแชงคูดฆ่ารัวๆเลยว่ะเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า ไอตัวด้านหลังก็ขี่รถมาเนาะ ยิงซะบ่ยิงซะบ่ล่ะโอ้ยปุ๊ดป้า สเต็กเลยอ่ะโอ้โหขี่รถชนเลยนะครับอุ้ยด้านหน้านี่ชิบหายแล้วเอาระเบิดไปกินเปล่า เอาให้เราเปิดปลาไม่ออก เพียงไปตรงนี้ฮะระเบิดแฟลชโอ้ยไปน้องใจเย็นน้อง อุ้ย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 สองดีแท็กโอ้ระเบิด มา มาดิเพื่อนเปิดไฟตรงนี้แล้วยังไม่ตุยฮะอุ้มเมอร์ฮะสะบัดมาอีกหนึ่งดอกบอกเลยว่าต้องต้องตุยแล้วแหละเพื่อนอุ้ยไอ้วอลมาก่อนถอยแล้วเด้อว่าอยู่แล้วเด้อ วงมันจะบีบแล้วครับทุกคนครับผมต้องรีบเข้าไปอ่ะเดี๋ยวรอก่อนก็ได้อ้าวมีตัวข้างรั้วมีตัวข้างรั้วหรอกเพื่อนตรงนี้เปิดไปฮะโอ้เรียบร้อยแตกไปครับหนีเลยฮะเอาแค่นี้พอครับเพราะว่าถ้าผมอยู่ต่อผมตุยแน่นอนอ้าวไอ้นี่ขี่รถไอ้นี่ขี่รถยิงเราเหรอเพื่อนเมื่อกี้ยิงเราเหรออ้าวเรียบร้อยตุยไปดิ ไม่รู้จักอุ้มเมอร์นะราชาชุดขาวนะฮะหรือว่าจะเรียกราชาโปก็ได้นะครับเทพเจ้า Free Fire เนี่ยเออ นี่ไงแชงคูดค่าอีกแล้วครับพูดยังไม่ขาดคำ แชงคูดโคตรตึงอ่ะทุกคน เอาเรื่องจัดนะฮะคนนี้ไม่ธรรมดาฮะ ขอเก็บศพก่อนโอเค เฮ้ยแต่เราก็คงคอนเซปต์เดิมไว้อยู่นะครับคือเล่นปืนจากกล่องเหลืองเท่านั้นนะทุกคน เออและปืนจากกล่องเหลืองคือโคตรโกงเนี่ยนะแต่ละบอกนะฮะ กอซ่ากับเจ้าตัวลูกซองนะอย่างได้ทุกคน ด้านหน้ามีไอวอลครับเหมือนจะกลางลงมาครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมวิ่งเลยแล้วกันนะครับ ว่าจะลอยอ่ะทุกคนเปิดโดนเลยครับทุกคนครับเฮ้ยนี่ไงเห็นแล้วครับทุกคนโป๊ะโหยิงไม่ทันอ่ะ หลบเหรียญไอวอลทันเฉยนะครับคนนี้ครับอยู่กลางวงด้วยอ้าวเรียบร้อยแซงคูดแน่นอน คนที่ยิงตัวนี้ไปคือแชงคูดครับนี่ไงเป็นศพต่อหน้าต่อตาผม แชงคูดน่าจะอยู่ด้านบนนี่ครับเฮ้ยใครวะเนี่ยตรงรั้ว หรือว่ามันจะเป็นแซงคูด เฮ้ยผมเจอแชงคูดแล้ว เฮ้ว่าไงแชงคูดอุ้ยตัวนี้แหละไอตัว top board ใช่เลย ว้าวรอเล็งหัวเราเพื่อนเด้อ เราก็รอเหมือนกันนะรอที่นายจะออกมา เฮ้ยแชงคูดโผล่แล้วแชงคูดโผล่แล้วเหรอรู้จักโลฟี่หรือเปล่า โอ้ยไหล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 จังหวะนี้มันต้องดันงะเดี๋ยวเปิดโดนก่อนครับทุกคนครับ แชงคูดแชงคูดต้องเจอกับลูฟี่ขอบคุณที่เสียสละแขนข้างนึงนะเพื่อทำให้ผมเกิดขึ้นมาได้ มา ไม่งั้นไม่งั้นอุ้ยแชงคุดอุ้ยสองไซตามะ แชงคุดยังไงแชงคุดยังไงเทียนไก่กันไกลหรือต่อไปโอ้ยยิงไม่โดนติดโคโน่ตัวเองตั้งทีเอวออกทีละสองก้อนเลยทุกคน ลนลนลน มาดิมาดิโอ้สายเติมซะด้วยแชงคุดสายเติมอ่ะเฮ้ย พันยานครับทุกคนครับ <laughs> เดี๋ยวจะตุย แชงคุดมาดิแชงคูดมาดิไอวอลก่อนครับตรงนี้ฮะตั้งทีละสองก้อนไปเลยอ้าวพันยาหรอเพื่อนเรียบร้อยครับ เฮ้ย อุ้มเมอร์นักตบแกนมาสเตอร์ครับทุกคนอุ้ยอุ้ยหมอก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 โอ้ยด้านล่างมีตัวอีกอุ้ยอุ้ย ปาดสเต็กเลยอะเกือบตายทุกคน พันยาก่อนครับก็เล่นแรงอยู่นะเนี่ย โอ้ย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 ไอวอไอวอก่อน ดันเลยครับทุกคนครับรู้สึกว่าตัวนี้อยากลองเชิงอยากลองเชิงเหรอเพื่อน เฮ้ยว่าจะกดท่า <laughs> อุ้ยระเบิดปาดอุ้ยปาไกลซะด้วยชิบหายแล้ว เกือบ มาดิเมื่อกี้นายเปิดใครนายเปิดใครเอาระเบิดแฟลชไปกินเฮลโผล่มาเอาโดนนะโดนนะตรงนี้ไปสองเมตรครับแล้วยังไม่ตุยอ่ะอุ้ยโคโน่โคโน่ โคโน่หรอโคโน่หรอ ไม่ได้หวั่นนะครับไม่ได้หวั่นนะครับปาดไปตรงนี้โอ้ยเปลี่ยนเป็นกอซ่าก่อนครับโอ้ยยิงไม่โดนแป๊บนึงจูนครับสะบัดมาหนึ่งดอกเรียบร้อย ชนะครับทุกคนเนี้ย โอ้โหว่าจะมาทำคอนเทนต์ครับแต่ดันสุ่มเจอลูกแคนของพี่ไปสิบแม็กครับทุกคนเนี้ยโคตรจะตึงเลยฮะโอ้โหก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างจะรวมคอนเทนต์เลยนะครับ full in one นะฮะเออไม่ใช่ดิ two in one นะครับทุกคนเนี้ยได้สองคอนเทนต์นะครับในคลิปเดียวนะฮะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากนะครับผมเยอะๆไปเลยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย